Direct spirits, I murder with my.
โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะกลับมาเล่น Minecraft แต่วันนี้ผมขออนุญาตท่านผู้ชมอย่างหนึ่งก็คือ ผมจะไม่เล่นโลกเดิม ผมจะไปเล่นโลกใหม่เพื่อให้มันอัปเดตเป็น 1.18 เต็มๆมานะ โอเคก็กลายเป็นซีซั่น3เอาชีวิตรอดตอนที่1อะนะ ก็ถ้าใครเข้ามาเลยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเพราะตอนนี้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปเพราะผมซื้อไมค์มาใหม่ไงล่ะ เสียงก็อาจจะดีขึ้นนะครับ แล้วถ้าถ่ายคลิปแบบต้องเปิดกล้องแบบรีวิวของอะไรอย่างนั้นอ่ะผมซื้อตะขาตั้งกล้องมาด้วยนะ ขออนุญาตปรับเป็นโหมด easy นะครับท่านผู้ชมนะเพราะผมไม่อยากเล่นยากเลยมาก เพราะฉะนั้นผมก็ไม่ค่อยอยากอัดคลิป Minecraft สักเท่าไหร่นะถึงแม้ช่องมันจะเป็น Minecraft นะ โอเคต้องขออภัยในตรงนี้ด้วยเพราะผมติดโปเกมอนอยู่ในมากตอนนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าก็อาจจะเป็นโปเกมอนไม่ก็ Minecraft EP 2ของแบบนี้นะ โอเคเดี๋ยวตัดมาอีกทีตอนได้นะครับท่านผู้ชมตอนแบบโหลดเข้าเกมแล้วนะ โอเคท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็กด loading แล้ว ก็อย่าลืมไปกดติดตามอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อช่องเพื่อนผมให้ดูนะ โอเคท่านผู้ชมก็อย่าไปลืมไปกดติดตามกันด้วยนะ วัด เปิดมาก็อยู่ใน biome taiga เลยว้าว basic Minecraft ครับเราต้องมาตัดไม้ ต่อยหญ้าไปหนึ่งที บอกเลยคลิปเนี่ยโทรศัพท์ร้อนแน่นอน เพราะเล่น Minecraft ปกติเครื่องมันก็อุ่นๆแล้วจะใช้แอปอัดเนี่ยแบบที่ดีความชัดประมาณ 720p ก็ รอจีมีโอกาสเครื่องปิดได้เลยเหมือนตอนเล่น Roblox แล้วก็คุยไลน์ไปด้วย โอเคตอนนี้ก็ตัดไปก่อนนะครับก็อาจจะมีเสียงดังไปหน่อยนะ ก็คอมเมนต์ก็ได้ว่าเสียงดังไปหรือเปล่าหรือเสียงเบาไปหรือเปล่าเพราะนี่ผมเอาปากจ่อไมค์เลยนะเพราะไมค์ก็อยู่ข้างๆผมเลย เป็นไมค์สำหรับมือถือครับก็ไปหาดูใน Shopee นะเมื่อวานมันก็12 12เอ้ยเดี๋ยวเขาไม่ได้ใช้ งั้นไม่พูดแล้วกัน เป็น เพราะว่าผมอยากอยู่แถวชายป่าไทก้ามากกว่าในป่าไทก้านะ งั้นหาทางออกจากป่าไทก้านี่กัน หวังว่าจะเจอไบโอมดีๆกับไบโอมไทก้า ใครไลน์มา แป๊บนะครับท่านผู้ชม ปิดเน็ตแล้วก็เล่นไปสิวะ ปิดเน็ตโอเคเรียบร้อย เป็นโอ้โหโทรศัพท์เริ่มร้อนแล้ว ขออภัยในความกระตุกด้วยนะครับคือเครื่องผมมันอ่อนแอมาก ทำไมตัวนี้ถึงมีไบโอมีน้ำแข็ง เดี๋ยววันนี้ก็เดินตามน้ำแข็งไปก่อนนะ หาทำเลดีๆในการอยู่ก่อนนะ ก็ถ้าคนวิ่งบนน้ำแข็งแล้วก็กระโดดไปด้วยมันจะเป็นอะไรที่เร็วมากนะครับ เร็วจนแมปโหลดไม่ทันกันเลยทีเดียว ตรงนั้นมีหมาจิ้งจอกด้วย สโนวี่ไทก้างั้นเหรอ เออ น่าอยู่อยู่ที่นี่แล้วกัน เดี๋ยวเข้าไปลึกๆหน่อย ว่าแต่อันนี้มาอัปเดตเป็น 1.18 เยอะเลยใช่ไหมเนี่ย ทำไมยังรู้สึกว่ามันเป็นไบโอมไม้เหมือนปกติเลย เหมือนเขาไม่ได้อัปเดตอะไรมาเพิ่มตรงนี้หรือเปล่า เออ อยู่ต่อเดียวก็ขอตัดสักหน่อย ถ้าเสียงดังหรือเสียงเบาก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็คือ ผมไม่รู้ว่าไมค์นี้มันเก็บเสียงได้ดีขนาดไหนนะ เจาะภูเขาตรงนี้เข้าไปอยู่แล้วกัน ก็เดินขอคราฟของก่อน ไอออนแมนมาเดินนะครับ skin ผม คือจะถามว่าทำไมเอา skin ไอรอนแมนมาใช้อย่างนั้นเหรอ เฮ้อผมติ่งไอรอนแมนยังไงล่ะ ไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรถ้าไม่มี skin ไอรอนแมนให้ผมก็ใช้หมดอะ โอ้ยฐาน pickaxe กับขวานน่าจะจำเป็นสุดตอนนี้ แต่แล้วก็ขุดมาเลย ก็ขออภัยกับคลิปที่แล้วด้วยนะครับ คือตอนนั้นมันร้อนจริงๆนะ แล้วเวลาพักมันใกล้หมดแล้วผมขี้เกียจอัดคลิปตอนเรียนเสร็จไงตอนเรียนเสร็จผมก็ต้องไปเรียนพิเศษต่อ แต่วันนี้ผมไม่มีเรียนพิเศษมีแต่เรียนออนไลน์ แต่ตอนนี้กำลังพักเที่ยงที่เรียนที่เที่ยง 20ตอนนี้ผมอัดตอน 11 โมงนะครับ ก่อนมาอัดคลิปนี้ผมก็เล่นกับแมวตัวนั้นด้วย ตัวในคลิปแมวผมไม่รู้ว่ามาจากไหน เจ้าของก็ยังหาไม่เจอเลย มาบ้านผมบ่อยมาก ตอนนี้มันไปไหนแล้วไม่รู้ ผมก็เลยขึ้นมาอัดคลิป ตอนนี้ก็ขุดห้องใหญ่ๆไปก่อนครับ เดี๋ยวสักวันผมก็อาจจะไม่ได้เล่นไมน์คราฟในโทรศัพท์ต่อนะครับ แต่เปลี่ยนไปเล่นในคอมแทนนะ คือผมต้องหาวิธีที่ทำให้ในโน้ตบุ๊กของผมมันอัดคลิปได้ ค่อยหาแล้วกัน ตอนนี้ขี้เกียจคิด อันนี้ไปโดน ค้าง เอา เกมค้าง หรือเปล่าไม่รู้ เมื่อกี้เป็นอะไรอยู่ดีก็เดินไม่ได้เฉยเลย รอแป๊บนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอเลื่อนแอปไปอยู่แถวๆบนๆกันเดี๋ยวตัดมาอีกทีนะ โอเค ตอนนี้ก็กลับมาขยับได้เหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้คือผม ว้าว ขอย้ายบล็อก ตัวคราฟมาก่อน มาไว้ข้างในนี้ จากนั้นก็วางโต๊ะคราฟไปตรงนี้ ยิบ ถ้าทุกท่านอยากให้ผม EP 2 ให้ผมทำอะไรก็บอกกันได้นะครับ ผมจะคราฟประตูใช่ไหม นี่ ประตูไม้อย่างนี้ ดีอยู่ สองชั้นไปเลย ประตูมันเหลือ แบะไว้ก่อน ตอนนี้ไม้หมดทำไงล่ะเนี่ย เดี๋ยวเอาแคมป์ไฟไปวางนอกบ้านก่อน จะได้ย่าง ดูแต่เห็นเหมือนผมไหม อิชอิช จะได้มีอะไรกิน เดี๋ยวขอไปทำในบ้านให้เสร็จก่อนแล้วค่อยออกมาตัดไม้เพิ่มแล้วกัน ตอนนี้ไม้หมดแล้ว ประตูบอกเลยโคตรเปลืองมากเลยครับ เปลืองไม้นี่แหละประตูเนี่ย จากนั้นก็คราฟ furnace เลย นี่คือ Minecraft เอาชีวิตรอดซีซั่น2ไอซีซั่น3 EP 1แล้วกันนะ เพราะผม EP นั้น E 1.17 นั่นแหละมันไอ้นี่เกิน map มัน generate ไม่ทันแล้วจะตอนนั้นที่ผมเล่นคนเดียวผมจำได้ว่าผมเจอหมู่บ้านนะ แล้วตอนนี้มันก็หายไปไหนเนี่ยไม่รู้หมู่บ้านนั้นเราก็เลย ไม่อยากเล่น map นั้นซะแล้ว กว่าจะออกบ้านดีได้ แล้วก็ตัดต้นนี้ไปเลย ต้นโคตรสูง ตอนนี้ก็ตัดไม้ไปก่อนนะครับท่านผู้ชม โอเค ตัดแค่นี้พอขี้เกียจตัดต่อ ยังไม่เสร็จดีกว่า อัดไม่กี่นาทีแล้ว คลิปนี้สักประมาณ15นาทีแล้วกันนะ เอ๊ะ10นาทีพอไหม13นาทีแล้วกันประมาณนั้น โอเค ไม่ต้องถามนะครับว่าผมคุยกับใครคุยกับตัวเองนะ ตัดไม่ถึงแล้ววะ นี่ครับถ้าผมวางแค่ไฟ รอบๆหิมะมันจะหาย มันเป็นการดีมากที่ทำให้หิมะมันไม่เยอะไปนะ ต่อไปก็ ครับกล่อง ปัญหาต่อไปครับท่านผู้ชม เราไม่มีเตียงนอน ลงเหมืองดีไหมขุดทางลงเหมืองสักตรงนี้ โอเคไปแล้วก็ขุดลงเหมืองไปเลย เดี๋ยวตัดไม้ทีตอนมีอะไรน่าสนใจนะครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ท็อตเราก็หมดไปที่เรียบร้อยมีอยู่3อัน เดี๋ยวออกไปเช็คข้างนอกก่อนมืดหรือยัง ใกล้แล้วแฮะไม่ใกล้สิมืดแล้ว แต่ตอนนี้เราไม่มีหาแกะไม่เจอสักตัวเลยนะ ไปหนึ่งเอาประตูนี้เก็บไว้ในกล่องดีกว่า เก็บ เก็บในเนื้อย่างไว้ในตัวเอา โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับคือวันนี้ผมไม่ได้ขี้เกียจเล่นเลยหรอก ก็คือผม ปวดท้องต้องไปเข้าห้องน้ำ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เจอกันใหม่ครับบายบายช่วยไอรอนแมนที่โคตรจะเท่เลยนะผมชอบมาก โอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีมาก โอเคกดไลค์อย่างเดียวก็ได้ครับกดติดตามค่อยคิดอีกที หรือคนจะกดเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมก็ได้สำหรับคลิปนี้ มีเพียงเท่านี้แล้วกันครับท่านผู้ชมนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าก็อาจจะเป็น Minecraft ปกติแล้วมั้งครับ แต่คลิปนี้ผมขอไม่ใส่เพลงนะเพราะคลิปนี้เป็นคลิป Minecraft ผมก็บอกท่านผู้ชมไว้ก่อนว่าถ้าผมเล่น Minecraft จะไม่มีเพลงกันเลยนะ เพลงใน YouTube ที่มันมีให้เลือกนะ โอเคก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย เอา อัด